เหมือนว่าคนดูของผมเนี่ยจะไม่ได้ติดตามผมเลยตั้ง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็สนใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ และแน่นอนว่าเรามีช่องทางทางด้าน Discord ด้วย นั่นก็คือ Adiphat Channel Server Discord นั่นเอง ซึ่งทุกคนสามารถเข้ามาจอย Discord ผมได้นะ ถ้าจะส่ง fan art หรือจะมาพูดคุยกันก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Adiphat Channel อีกแล้ว วันนี้เลยกับ Ranking เหมือนเดิมครับกับ ห้า อันดับสาวๆ OC ของผมที่คนชื่นชอบนะครับ ซึ่งรอบนี้เป็นผลโหวตผลเป็นผลโหวตรอบที่แล้วที่แพ้ไปนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอาผลโหวตที่แพ้เขากลับมาทำอีกรอบนึงนะครับ ก็จะมีตัวอะไรบ้างก็เอาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ แต่อีสามตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วที่เป็นปกตัวนี้ก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go อันดับที่ห้า Nightmare เจ้าแห่งฝันร้าย Cosmic แห่งฝันร้าย โดย Nightmare นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเก่งนะ เพราะว่าอยู่ในระดับของ Cosmic Being ซึ่งนางเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของ Cosmic Council หรือคือสภา Cosmic โดยในตัวของ Nightmare นะครับก็จะเป็น Cosmic แห่งความฝันร้ายนั่นเอง ซึ่งความสามารถของ Nightmare ก็คือสามารถแปลงเป็นคนอื่นได้ และสามารถใช้พลังของคนคนนั้นได้ หรือสิ่งมีชีวิตนั้นๆได้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นความสามารถหนึ่งที่โคตรขี้โกงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม อันดับที่สี่ Fear Aries of Fear ราศีเมษแห่งความกลัว โดยน้องเฟียหรือราศีเมษแห่งความกลัวของเรานะครับผมก็คือหนึ่งใน สิบสอง ราศีนะครับผมหรือก็คือเหล่า Zodiac นั่นเอง ซึ่งเหล่า Zodiac นะครับถูกสร้างจาก Cosmic Being อย่างพวก Nightmare อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งของเฟียนะจะเป็นราศีเมษแห่งความกลัวนั่นเอง โดยโดยหน้าที่ของเฟียก็คือความกลัวนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ โอ พี นะครับผมอันดับที่สาม Celeste Cosmic of Celestial Celeste Cosmic of Celestial หรือ Cosmic แห่งความเป็นจริง หรือ Cosmic อะไรก็แต่ที่หลายๆคนชอบเรียกเต้มีนิสัยขี้เล่นขี้ซน แต่ความซนนั้นก็มีความดีอยู่ โดยที่ Celeste ชอบทำความดีให้กับหลายๆคน ซึ่งพลังของ Celeste ที่เรียกว่าขี้โกงนั้นก็คือพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงและบิดเบือนมันออกไป ซึ่งจุดประสงค์ส่วนใหญ่ของ Celeste นะครับก็คือต้องการความสนุกเพียงเท่านั้นนะครับผม แต่อย่าให้มันมีเป้าหมายการทำลายจริงๆนะ ไม่งั้นแล้วก็เอกภพที่ชิบหายแน่ครับทุกคน อันดับที่สอง Belle Gardner Belle Gardner เป็นอีกหนึ่งในจักรวาลของ Belle Rebel ที่เป็นสาวคนสวนนะครับผม ซึ่งเบลเรเบลในจักรวาลนี้หรือก็คือเบลนะครับก็มีพลังในการที่สามารถ summon พวกพืชอะไรพวกนี้ออกมาในการช่วยโจมตีได้นะครับผม แล้วก็ยังสามารถใช้พลั่วของนางนะครับในการเคาน์เตอร์ แล้วก็ในการบล็อกป้องกันทุกๆการโจมตีอย่าง perfect นะครับผม ก็บอกเลยนะครับว่าแอบขี้โกงอยู่เหมือนกันนะครับผม ถ้าพลั่วของนางพังเนี่ยนางก็จะไม่สามารถบล็อกหรือเคาน์เตอร์ได้นะครับผม เพราะงั้นต้องเล่นที่พลั่วนะครับ อันดับที่หนึ่ง Rosa the Black Rose Rosa the Black Rose นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในจักรวาลของ Belle Rebel นะครับที่ Belle Rebel เป็นสาวนะครับผมก็ในจักรวาลนี้เขาคือสาวนักฆ่ามืออาชีพนะครับผมซึ่งนางเป็นทหารรับจ้างนะเอาจริงๆที่ผมลืมบอกนะซึ่งนางเป็นมือปืนที่ค่อนข้างจะแม่นยำแล้วก็มีความพลิ้วไหวค่อนข้างจะสูงนะครับผมนอกจากนี้นางก็ยังสามารถเสกปืนและเสกกระสุนออกมาได้ แล้วยังสามารถวิ่งแล้วก็ reload เข้าไปได้ด้วยนะครับผมก็คือวิ่งไป reload ไปนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่บอกว่าถ้าใครเจอแล้วก็รับมือยากแน่นะครับผมในจักรวาลตัวนั้นที่มาเจอของผมนะนะผมบอกเลยว่าเจอตัวนี้เข้าไปรับมือยากแน่นอนครับผมครับเอาสักเครียดอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับสาวๆ โอ ซี ของผมที่ชื่นชอบนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมจัดอันดับ โอ ซี แบบนี้เองนะครับผมก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าว่าจะให้ผมจัดอันดับเป็น โอ ซี แบบไหนที่ชอบหรือที่ขี้โกงหรืออะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมก็อยากให้ผมจัดอันดับแบบไหนก็บอกได้นะครับ ไว้เจอกันครับผม